ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง ChaChaaim นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ ชะเอมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววันชาติอเมริกาค่ะ Independence Day นั่นเอง หรือว่า fourth of July เนาะ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็คือที่ Floyd Lamp Park นะคะ ก็ที่ลาสเวกัสเนาะ อเมริกานะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของชะเอมเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมช่วยชะเอมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนด้วยเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
<laughs> ว้าว very nice ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ park นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลย โห คนแบบมากันแบบคึกคักมากๆเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เชมก็กำลังจะเดินไปที่งานนะคะ ก็ค่อนข้างไกลสักนิดนึงนะคะทุกคน งานนะคะเขาก็เริ่มหกโมงเย็นนะคะ จนถึงสามทุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่ามีบรรยากาศอย่างไรบ้างค่ะ park ที่นี่นะเชมว่าบรรยากาศก็เหมือนแบบสวนลุมสวนรถไฟอะไรอย่างเงี้ยที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีที่นั่งพักตามจุดต่างๆเนาะ ธีมในวันนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะใส่แบบขาวแดงน้ำเงินนะคะ ตามวันชาติของอเมริกานะคะ พวกเราก็ไม่พลาดนะคะ และใครที่เข้างานนะคะ ห้าร้อยคนแรกนะคะ นี่เขาก็จะมีแจกธงด้วยนี่ ที่ออสซินโบกอยู่นะคะ สนุกสนานเลยนะคะ เด็กๆก็เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน บางคนนะคะ อย่างข้างหน้าเรานี่ เขาก็จะแบกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย แบกเสื่ออะไรมาด้วยนะคะ เราก็ไม่ได้นำมา <laughs> ไม่รู้นะคะ มาครั้งแรกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเดินเล่นไป แต่ว่าเนี่ยตามจุดทางเดินนะคะ เขาก็จะมีม้านั่งอะไรอย่างเงี้ย ตลอดทางอยู่แล้วนะคะ ถ้าเมื่อยก็นะ นั่งพักได้นี่บางคนมาแอบตกปลาด้วยนะคะทุกคน <laughs> ในงานนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเออมีพวก foodtruck นะคะ มีแบบ แบบ live music อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เราก็เข้ามาถึงในบริเวณงานแล้วนะคะทุกคน คนคึกคักมากเลย โอ้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปส่องๆนะ foodtruck ว่าเขามีอะไรในงานบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นร้านแนวแบบทาโก้นะ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน แถวยาวเหยียด เดี๋ยวเชมพาไปดู พาไปส่องดู ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสียงเพลงค่อนข้างดังนิดนึงทุกคน อันนี้ก็เป็นร้านแบบ ร้านน้ำแข็งใสอีกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกัน ร้านนี้นะคะ ก็เป็นพวกโรอะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ร้านสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นแบบ coffee นะ นี่ก็ด้านหน้างานนะคะ นี่คนก็เยอะมากเลยนะคะ เด็กๆเต็มไปหมดเลย อืม ตอนนี้ Daddy ก็มาต่อแถวซื้ออาหารอยู่นะคะ อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน ออสซินเป็นยังไงบ้างครับหนุ่มหล่อ ทุกคนคะ ตอนนี้คือแบบว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เชมก็มาต่อแถวนะคะนี่ ซื้อนะคะ เป็นเอ่อน้ำแข็งใสเนาะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มันแบบมันร้อนอะอบอ้าวมากๆ แล้วก็แบบมีเหงื่อด้วยอะทุกคน นะ ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณทุ่มสิบห้านะคะ ก็ต้องรอจนฟ้ามืดก่อนนะคะ ถึงจะมีพลุนะ ซึ่งเชมก็คิดว่าก็ประมาณสามทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่ Daddy ต่ออยู่อีกแถวหนึ่งนะคะ Daddy จะซื้ออาหารนะคะ ที่ร้านนู้นเนาะ ส่วนชะเอมก็ซื้อที่ร้านนี้นะคะแถวก็ไม่ขยื่นเลยนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบคนคึกคักมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ สนุกสนานมากทุกคน นี่บรรยากาศนะคะ โห แต่ละแต่ละ foodtruck นี่แถวยาวเหยียดนะคะ นี่นะคะ บางคนนะคะ ก็ใส่เสื้อนะ เข้าธีมกับวันนี้นะคะสำหรับชะเอมนะคะ นี่ก็ใส่เป็นเสื้อแดงกางเกงขาสั้นเนาะ ถ้าใครเคยได้ดูนะคะ เปิดกลุ่ม sneaker นะคะรองเท้าคู่นี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าทุกปีนะคะในช่วง fourth of July นะคะ ชะเอมก็จะเอารองเท้าคู่นี้มาใส่นะคะ เพราะว่า ใส่วันอื่นเนี่ยมันก็คงแบบงงๆอยู่เนาะต้องใส่วันนี้นี่แหละนะคะ fourth of July ค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาก็จะมีนี่นะคะ สามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญแล้วก็หกเหรียญนะคะ โดยที่พนักงานนะคะเขาก็จะตักน้ำแข็งให้เราเนาะ แล้วเขาก็จะยื่นให้เราแบบนี้ แล้วเราก็มาใส่นะคะ flavor เองเนาะว่าเราอยากจะได้ รสชาติไหนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน ได้มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอนะคะ ต่อแถวนะคะว่าจะเอา flavor ไหนนะคะ มาดูกันนี่ก็เป็นไซส์ four dollars นะคะ นี่มาแล้วนะคะทุกคนนี่ มีรสนะคะ Tiger Blood Lucky Lime นะคะ Blue Raspberry Watermelon นะคะ Groovy Grape Strawberry Treasures Unicorn Ninja Cherry Monster Mango and Pina Colada นะคะ ทุกคนนี่ชะเอมก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ชะเอมก็เลือกเป็นนะคะ เอ่อบลูเบอรี่นะคะเชอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอ่ะคุณสามี มันก็ใส่รสอะไรก็ได้อะแล้วลองเปิดเนาะ
อ๋อเราเราเลือกเอง
ใช่เราเลือก
ไม่มีนมข้นเลยเหรอ
ไม่มี อยู่มันไม่ใช่เมืองไทยซอยฝรั่งนะคะ
สายฝรั่ง
มันก็คงไปเติมไปเติมสีได้มันก็มีหลากสีมาก คือเขาก็จะแบบว่าเป็นน้ำแข็งใสแบบเปล่าๆแล้วให้เราไปกดสีเอง มีประมาณเป็นสิบสีอะค่ะ
อืม เลือกสีเอง
ก็แบบชื่นใจชื่นใจอะไรประมาณนี้เนาะ
ร้อนร้อน
ร้อนๆนะคะ ดับกระหายนะคะ คนนี้เป็นยังไงบ้างคะบูบู ไฮ ทุกคนคะหลังจากรอมาเป็นเวลาแบบนะร่วมชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงคิวเราแล้วนะคะ เขาเรียกว่า Connecticut Roll นะคะ นี่ เมนูก็มีหลากหลายนะ แถวก็เลยจะแบบยาวมากๆนะคะ ทุกคนโหสุดลูกหูลูกตาไปเลยทางนู้นนะคะ นะ เพราะว่าเขาต้องทำออกมานะคะ make by order นะคะ มันก็เลยจะแบบช้านิดนึงเนาะลูกชายตอนนี้นะคะ แก้มแดงมากๆเลยนะคะ แบบกิน lollipop ไปนะคะ ก็เลยอารมณ์ดีขึ้นนิดนึงนะคะ ทุกคน คือพอเราสั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องแบบมารอนะ ซึ่งแบบก็ใช้เวลาสักพักเลยนะคะ นี่ก็เมนูของเขานะ นี่น่าทานมากๆเลยทุกคน นี่ก็จะมีขนมของขนมหวานนะคะ นี่ เมนูต่างๆที่บอร์ดนะ นะค เดี๋ยวเราสั่งเสร็จนะคะ ก็จะประมาณ สามสิบ นาทีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยมารับของตรงจุดนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปโซนแบบ activity ฝั่งนู้นก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาโซนอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นโซน activity นะคะ งานนี้นะคะ เขาก็มีแจกนะคะ ของที่ระลึกสำหรับเด็กๆค่ะ
Can we get some beach ball? Okay. You gonna play a ball?
นี่นะคะทุกคน เราก็ได้มาแล้วนะคะ ของที่ระลึกนะคะ ก็บรรยากาศในงานนะคะ ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีfoodtruck เป็นพวกแบบไอศครีมนะคะ ต่างๆเนาะ เอาละค่ะทุกคนนี่นะคะนี่ ออฟก็สั่งเป็นอ่า Connecticut Roll นะคะ เมนูหนึ่งนะคะ อะไรเอ่ย
อีกเมนูหนึ่งเป็น
เมนูเป็นนี่ชีส quesadilla นะคะ ส่วนคนนี้นะคะก็ขอมามีนะคะ อยากจะไป dance ข้างหน้านะคะ ลูกชายขอไป dance นะคะทุกคนอ่ะไปค่ะไปไป
All right, we are all out of those glow necklaces. If you find yourself that and you have like three on you, share. Go ahead, share with somebody. I dare you.
I can dance? Let me help you. I can dance?
New Cupid, new Cupid. Mm-hmm. Time for a change.
Yeah.
We got a brand new dance.
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ก็เหลืออีก ห้า นาทีแล้วนะคะ ใกล้เวลาแล้วนะคะ ตอนนี้บริเวณรอบๆที่เอ่อ Floyd Lamb Park นะคะ เขาก็มีแบบเออจุดพลุกันแล้วเนาะ ก็มีตรงโซนหน้าเวทีนะคะนี่ เขาก็ dance กันนะ
Tonight's gonna be a good night.
ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะทุกคน
Two one.
มาแล้วค่ะทุกคน ว้าวโอ้ยเรา good spot เลยนะเนี่ย ว้าว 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 สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว ว้าวอุ้ย สวยมาก โอ โอ้สวยจังเลยค่ะ อ่าสวยจังเลยลูก ว้าว โอ้
See that big one?
โอ้ ว้าว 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 สวยค่ะ สุขสันต์วันชาติอเมริกานะคะ Happy fourth July สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ Daddy กับออสตินนะคะ อาจจะมืดไปหน่อย ว้าว Happy fourth of July ครับออสติน ว้าว Yeah, two hundred firework. Wow, so beautiful ครับ
ตรงนี้วิวดีเลย ตรงนี้วิวดีสุด
เออ ตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ
ตรงสุดเลยอ่ะ
จุดนี้นะแก ตรงจุดที่เรายืนเนี่ยนะคะ ใกล้กับที่เขาจุดพลุเลยค่ะทุกคน โอ้โห สวยมากอ่ะ โอ้